การแจ้งเตือนภัยขั้นรุนแรง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เตือนแม่น้ำป่าสักล้นตลิ่ง วันที่ 2 กันยายน 2568 เวลา 11 นาฬิกา 2 นาที 27 วินาที กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำป่าสักที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พบว่าระดับน้ำแม่น้ำป่าสักบริเวณท้ายน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น และคาดว่าจะล้นตลิ่ง ส่งผลกระทบพื้นที่ริมน้ำที่ลุ่มต่ำ อำเภอหล่มสัก เขตตำบลปากดุก ตำบลลานบ่า ตำบลห้วยไร่ ในวันที่ 2 กันยายน 2568 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา และอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ตำบลท่าพล ตำบลดงมูลเหล็ก ตำบลเสดียง เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ จะส่งผลกระทบในวันที่ 2 กันยายน 2568 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา ให้ผู้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงข้างต้น ยกของขึ้นที่สูง เคลื่อนย้ายรถไปในที่สูง เคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบาง และติดตามข่าวสารราชการในพื้นที่เป็นพิเศษต่อไป